วันนี้หยกก็มีมีแนวสิมาบอกคือเก่าค่ะ เนเจอร์ไรท์นะคะ คือว่าคนที่มีปัญหาแบบ เป็นเหมือนตีแน่นจุกเสียดแน่นท้องสินะ อันนี้แหละเนเจอร์ไลท์นะที่หยกกินอยู่นะ มันดีคักหยกก็เลยอยากมาบอก แล้วตอนนี้เป็นกระแสโอ้โหคนที่มีปัญหาหยกแนะนำไปหลายคนแล้ว ประมาณหกเจ็ดคนกินแล้วเขาเจ้าดีขึ้น ก็เลยอยากมาบอกนะคะ คนคนใดที่มีอาการอ่าที่ว่าจุกเสียดแน่นท้องสิ เนเจอร์ไลท์เด้อค่ะเด้อตาทินิตี้ มันมีส่วนผสมสมุนไพรชนิดค่ะ แล้วก็คนที่มีปัญหาแบบเป็นกรด อ่าไหลย้อนแล้วก็เป็นกรดในเป็นแผลในในลำไส้เนาะ แล้วก็กระเพาะอาหารนะคะ คือไปลดการอักเสบนะคะ แล้วก็คนที่ลดระดับไขมันในเส้นเลือดนะคะ ในเลือดด้วยนะคะ ตัวที่หยกกินเนี่ยเนเจอร์ไลท์เนี่ยคือโอ้โหดีมากๆเลยหยกกินได้เกือบสองอาทิตย์แล้วนะ จะเข้าสองอาทิตย์ที่สอง มันดีคักนะหยกก็เลยอยากมาบอกเราเราคนเป็นหลายที่ว่าระบบการย่อยการเผาผลาญน่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเวลาเวลากินของเผ็ดเข้าไปมันแสบนะคะ อาการแล้วนั่นน่ะพอกินไอตัวเนเจอร์ไลท์เนี่ย หยกบอกได้เลยคือว่าดีขึ้นตามลำดับ ตอนนี้กระแสกำลังมาแฮงนะ ส่วนผสมก็สิมีโปรไบโอติก แล้วก็อ่า เบญจขันธ์ แล้วก็ ไอตัวเกียวกู้หลาน แล้วก็ยังมีสมุนไพรอีกหลายตัวด้วยค่ะ เป็นสมุนไพรที่ว่าดีอยู่ในเนี่ย โปรไบโอติกตัวดีเด้อเขาเจ้าคัดมา มันสิเข้าไปปรับลำไส้ ที่ว่าอันอ่าลำไส้เฮาน่ะ ระบบการย่อยบ่ดี แล้วก็มันกักของเสียที่ว่ามันเอาไว้ มันสิเคลียร์ออก แล้วก็โปรไบโอติกตัวดีมันก็สิไปเกาะตามลำไส้ลำไส้เฮายาว โดยเฉพาะผู้หญิงนะ มันก็สิเข้าไป ปรับสมดุลแล้วก็เคลียร์สิ่งสกปรกออก อย่าลืมนะคะไอตัว เนเจอร์ไลท์ตาทินิตีหยกก็เลยอยากมาบอกมันดีค่ะ แล้วตอนนี้เขาปังมาก คนกินแล้วมันดีขึ้นเฮาเฮาอ่าเว้าเรื่องเจ้าของเป็นน่ะ เอาเอาเรื่องจริงมาคุยกันหยกก็เลยอยากมาบอก คนที่มีอาการที่หยกบอกเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หยกแน่ แล้วแต่คุณกดไปให้คนที่เขาเจ้าเป็น เขาเจ้าดีขึ้นได้บุญหลาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หยกแน่เด้อ อ่าเนเจอร์ไลท์ตาทินิตีค่ะ ฝากในเด้อค่ะ เพราะว่าอย่างว่าติคนที่เป็นเขาเจ้าก็อยากหาย คือตัวหยกอ่ะหายแล้วหยกก็อยากบอกต่อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หยกในเด้อค่ะ เนเจอร์ไลท์ตาทินิตี ฝาก